เป็นไงมา ไม่ได้มานานแล้วเป็นไงมั่ง
โอ้มันใหญ่เหลือเกิน มันใหญ่เหลือเกิน มันใหญ่เหลือเกิน
เนี่ย
แต่ก่อนทำไมมันนิดนึงเดี๋ยวนี้มันใหญ่มันใหญ่มันป่องออกมา
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อชื่ออะไรไม่เล้าใจหรอกปู่ชื่ออะไรครับชื่อเกียรติครับเด็กตอบมาแล้ว ปู่ชื่อเกียรติ
พ่อชื่อแอง
พ่อชื่อแองใช่ปู่ชื่อเกียรติ
โดนเพื่อนมันต้มไปอีกสองพันโดนเพื่อนมันต้มไปอีกสองพัน ต้มกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคืนบุญคุณทดแทนแค้นต้องชำระ
จริงๆแล้วพูดจริงแล้วดีใจที่มาเจอเพื่อนฝูง
ครับผม
อยากจะมาเจอนี้ทุกครั้งเมื่อเราแบบมามาให้กันเยอะๆนะครับ
ไงมันยาย
อดีตชาติด้วย
อดีตชาติเป็นเจ้าชายหัดเยอรมันมาก่อน จึงจำชาติภพนี้ได้ ว่าสมัยก่อนเคยมา สิงสถิตอยู่ที่นี่
โอ้
เอ๊ะสิงสถิตใช้กับอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในในกล้องมันมีภาพอะไรดำๆอยู่ข้างหลังเราไม่รู้เฮ้ย โอ้โหห้าทีเออ เนี่ยอีทนี่เนี่ยนึกถึงอีทนึกถึงอีทอีทเนี่ยนี่ ไอ้เหี้ยเต้นึกถึงเมีย เต้นึกถึงเมีย
นี่ผมพูดไม่ค่อยเก่งในร้องเพลงขอซิเพลงได้ไหมขอซิเพลงได้ไหมขอซิเพลงได้ไหม เอาเอาสรุปไงผมไม่มีบทสรุปผมจบแค่นี้ให้ขอเชิญเมียกี้กับเมียกี้กับเมียผมเป็นพิธีกรต่อแล้วกันขอบคุณครับ
หัวเข้ามาน่ะไม่ไม่ เออ หัวเข้ามาน่ะไม่ไม่ เออ หัวเข้ามาน่ะไม่ไม่ เออ ไอ้มึงเนี่ย
เสือกกันนะเนี่ย
ใช่ผัวเข้ามาใช่ไหม
ผัวเข้ามา
มึงอ่ะมึงไอ้
ผัวเข้ามาเนี่ยมึงรู้ตัวนะมึงอ่ะผัวเข้ามานะมึงอ่ะ มึงนะไม่ใช่กูมึง
อ๋อ ให้ผัวเข้ามาไหมนี่เนี่ยเนี่ย เรียกออกนี่เรียกออกเนี่ย
เออมึงถ่ายเสร็จยังกูจะได้ไปผัวเข้ามาแล้ว
อ๋อ
มึงถ่ายเสร็จยังผัวเข้ามากูจะได้ไป
ใช่แล้ว <laughs>